สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมโอลีฟท์สายมันครับ เรายังอยู่ที่หน้างานของเฮียปีชาอีกเหมือนเดิมครับ แต่คลิปนี้ จะแปลกแนวหน่อยครับ เราลุยโคลนมา ถ่ายให้ทุกคนได้ดูครับ เนี่ยดูอะโคลนอะ อือ คนเยอะมากครับ เป็นขี้เลนครับ ดันขี้เลนครับ อยู่กับโกเบสเคสองร้อยขีดแปดครับ ขีดแปดซุปเปอร์ อ่ะชมกันยาวๆครับ เราลงทุนมาแล้วเราก็ต้องได้หนึ่งคลิปครับ ยังอยู่กับ ทีมงานพานุเดชนะครับ หรือว่าเฮียปีชาอีกเหมือนเดิมครับ สวัสดีไปยังทีมงานครับ โอ้ คลิปนี้เราลงทุนมากเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ลงทุนให้ทุกคนได้ดูแบบ มันๆแบบจะๆเรียบร้อยครับ อ่า หาดูได้ยากมากนะครับ เอารถลุยโคลนดันโคลนครับ โคลนเกือบถึงตูดอะ ทุกคนดูเท้าครับ <laughs> เพื่อ เอฟ ซี ครับ โอลีฟท์สายมันพร้อมลุยครับ <laughs> ชมกันยาวๆครับ อยู่กับหน้างานดันโคลนครับ เออลูกพี่ไม่มาไม่มารับเลยนี่ <laughs> เดินไปตั้งไกลครับ อุ้ย มีปลาด้วยเหรอ เฮ้ยมีตัวปลาด้วยนะ นะ อยู่ตรงนู้นนะ เห็นไหม อยู่ตรงนี้เลยมีปลาด้วยอ่ะ ปลาตัวเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้นี่ ลูกพี่มาเห็นปลาไหมมา โอ้น่ะตัวปลาน่ะน่ะเห็นไหม โอ้ทุกคนเห็นตัวปลาไหมครับปลาช่อนเลยนะน่ะ ปลาช่อนเกยตื้นครับ โดน เจ้ายักษ์ถล่มทลายครับ โอ้ล้างเท้ากันหน่อย <laughs> หากระจายเลยครับคลิปนี้ <laughs> เอาเราถ่ายแบบไม่ตัดนะครับ เราจะให้เห็นความลำบากของเราเลย <laughs> เราจะไม่ตัดต่อคลิปครับ คลิปเนี้ย เพื่อทุกคนครับเพื่อ เอฟ ซี ผมทำได้ <laughs> เอฟ ซี โปรดเห็น เอฟ ซี โปรดเห็นใจครับ พี่น้องโปรดเห็นใจครับ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ บุกลุยถ่ายรถแม็คโครครับ จมครึ่งเท้าแล้วครับ ตอนเนี้ย ลงเรื่อยๆครับ เออ โอ้ โอ้ พี่น้องดูอะ <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่ต้องสืบครับ <laughs> อ่ะเพื่อ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้เราไม่ตัดเลย อ่า คลิปนี้ไม่ตัดครับ พี่น้อง ดูกันให้จะจะดูกันให้มันมันครับ อ่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆครับ เราไปไม่ได้ ถ้าเราไปนี่ โอ้ หัวเขาอ่ะ ขันไปอ่ะ